อยากรู้จริงๆเลยว่าศพมันน่าดูตรงไหน
จากประสบการณ์เมย์นะคะศพยิ่งเละคนยิ่งอยากเห็น
สวัสดีครับ
หมอนิติเวชมายังคะ
กำลังเดินทางมาครับ
พี่โจ พอเราเข้าไปข้างในเนี่ยห้ามแตะต้องศพเด็ดขาดนะคะดูภายนอกได้อย่างเดียว
หลักฐานบนตัวศพเป็นหน้าที่ของหมอนิติเวช
ถูกต้องค่ะ
พี่รู้ตอนเข้าอบรม
พี่โจพร้อมนะคะ
พี่พร้อมมาตั้งแต่ออกจากบ้านแล้ว
ดูจากสภาพศพน่าจะตายมาไม่กี่ชั่วโมง
กรณีที่ตายมาหลายวันศพจะขึ้นอืดมีน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมา
ใช่ค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องทำเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ คือมองให้รอบสังเกตทุกอย่างว่ามีร่องรอยอะไรบ้างเพื่อที่พวกเราเนี่ยจะได้วางแผนตรวจจุดที่เกิดเหตุ
รองเท้าศพหลุดออกมาข้างหนึ่ง น่าจะเกิดจากฆาตกรลากศพขึ้นมาไว้ข้างบนทำให้รองเท้าหลุดออกมา
ฆาตกรเอาศพมาทิ้งเดี๋ยวเมย์จะหารอยรองเท้าฆาตกร
เหยื่อไม่ได้ถูกยิง ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายด้วยของแข็ง แสดงว่าเหยื่อ ถูกทำให้ขาดอากาศหายใจ
พี่โจ ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ
โทษทีพี่ลืมอ่ะพี่แค่อยากรู้ว่าไอ้ก้อนขาวๆที่อยู่ในรูจมูกศพคืออะไร
เอาหลักฐานวางไว้บนตัวศพค่ะ เดี๋ยวพี่โจช่วยตรวจลายนิ้วมือนะคะ
ได้
BUGABOOINTER